แวบไปแวบมาไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ก็ทำเหมือนกัน <laughs> ทำเหมือนกันเนาะ ไม่ติ๊กไม่อะไรทำแบบสบายๆคนเข้ามาก็สบายคนทำก็สบายสบาย มาแทนคุณปลานะคะคุณปลาเขา เพิ่งเจอกันค่ะบ้านคุณตา เจอกันทุกวันทุกเวลาเนาะคุณสุนชัย หน้าบ้านมันจะร้อนเนาะ ก็ย้ายมาอยู่ในครัวเนี่ยแหละ <laughs> อยู่ในครัวมีของกินด้วยสวัสดี ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่ในครัวดีกว่า อยู่ใน คุณฝันชัย คุณขวัญชัยเพชรสวรรค์ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้ว ระดับเอเนี่ยนะก็น่าจะเป็นน้องน้องเล็กสุดเลยอะระดับแต่อายุไม่ อ่านใจรับทราบ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกันเวลาใหม่นะคะ พบกัน4 โมงจะได้ไม่ต้องลกไม่ต้องขึ้นเนาะ4 โมงก็ไม่ต้องขึ้นก็ล่นเวลาขึ้นมาหน่อยก็สบายดีเหมือนกัน คุณมนัสก็ อ๋อครับสวัสดี สวัสดียินดีมากครับผม ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ สวัสดีค่ะ ออกไปซื้อ ต้องไปบ้านคุณอาลีตอน5 โมงเนาะก็ดีเหมือนกันแหละ <laughs> เรา อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เจอกันทุกวันเลย คุณมนัส สวัสดีค่ะ ออกไปซื้อ ในเส้นทางนี้เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณ ดีค่ะ คุณตุ๊กตาตอบกับคุณขวัญชัยเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณมนัส สวัสดีเขารอบห้องนะคะคุณมนัสบอกสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดี ไม่ลงเนาะ เขาติดธุระเนาะติดธุรกิจคนเรามันก็มีธุรกิจไม่ใช่มันก็มีธุร ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ ว่าขึ้นกี่โมงกี่โมงคะคุณขวัญชัยแจ้งเวลาด้วยค่ะ ทุกท่านด้วย เด้อผมยังอีกไกลอยากไปให้ทันเพื่อนครับ ในเส้นทางนี้เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ ที่ทำงานคุณอาลีเขาก็มีเลี้ยงเนาะ คุณขวัญใจตอบกับคุณอาลีค่ะคุณอาลีบอก พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็วันหยุดเนาะแต่บางที่บางบริษัทเขาก็ยังไม่หยุดเนาะบางบริษัทเขา ไอ้คุณปัญใจนะคะคุณปัญใจ คุณขวัญใจตอบแล้วเนาะ ก็ช่วย ปัญใจตอบกับคุณขวัญชัยนะ น่าอร่อยค่ะคุณปัญใจบอกว่าน่าอร่อยเนาะ ดีเนาะคุณขวัญชัยก็สวัสดีครับคุณอาลีเนาะ เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีแวบๆนะ ร้อนเนี่ยอันนี้ก็ร้อนนะนั่งอยู่ขนาดนั่งอยู่ในครัวก็ยังร้อนเพราะว่าหน้าบ้านนี่จะร้อนเพราะว่าแดดมันส่องหน้าบ้านเนาะ คุณอาลีอ่ะสวัสดีคุณตุ๊กตา สวัสดีค่ะมาทักทายส่งกำลังใจให้ขอบ ต้องไปบ้านคุณอาลีตอน5 โมงเนาะก็ดีเหมือนกันเนี่ย <laughs> เรา มาแทนคุณปาค่ะ แกงเขียวหวานเนาะทางภาคกลาง โอเค ทุ่มหนึ่งเนาะโอเค รับทราบ